ผมมาทำนา
มาทำนา
นามรดกวะนี่
ใช่
โอ้สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาเจอพี่น้องบ้านกระต่ำนะครับแต่ว่าเป็นคนท่าตูมคุณลุงบอกว่าเป็นคนท่าตูมแต่ว่ามาทำนาที่บ้านกระต่ำ ตำบลขยูงเห็นฟาดเข่าแบบโบราณครับนี่ ของแท้แน่นอนนะครับนี่
มาเด้อตีข้าว
เออ อำเภอ
ย้อนยุค
ย้อนยุคย้อนยุคครับนี่ กลางแดดเลยครับนี่บ่าย โมงกว่าๆนี่
แดดอย่างนี้แหละพอดีข้าวมันลน
โอ้ สุดยอดเลยครับนี่เป็นข้าวเหนียวเลยข้าวเจ้าครับ
ข้าวมะลิ
หอมมะลินะครับนี่ข้าวใหญ่ โอ้ นี่ครับคลาสสิกมากครับนี่ เฮ็ดลากมูเขาเลยครับนี่ <laughs> คุณลุงอยู่ท่าตูมนะครับมีนาจักไรครับอยู่นี่ครับ
ตอนนี้ หกไร่
หกไร่แต่ก็ทำบ้านไว้อย่างนี้บ่
ก็ทำกระท่อมไว้
อืมดูกระท่อมคุณ
เวลามาก็มาพักเนี่ย
โอ้ดีมากเลยครับนี่ ทำกันสอง สองคนนะครับนี่
สองผัวเมียสองสองเท่า
บรรยากาศย้อนยุคที่ศรีสะเกษนะครับนี่บ้านขยูงเอ่อบ้านกระตำ ตำบลขยูงอำเภออุทุมพรพิสัย
หาดูยาก
จังหวัดศรีสะเกษ นู่นคุณกวาดแบบโบราณเลยสมัยก่อนเป็นลานขี้ควายนะครับนี่เอาขี้ควาย
แต่ก่อนขี้ควาย
โศกโศกแล้วก็ทาด้วยราดด้วยขี้ควายทันไหมครับทันอยู่แล้วระดับนี้เนาะ
ทันค่ะ
อืม นี่นะครับคือความความเป็นโบราณนะนี่ มานี่ อันนี้ในส่วนที่ว่ามันเหลือเกี่ยวรถเกี่ยวหรือว่ายังไงครับนี่รถเกี่ยวเข้าไม่ได้
อันนี้เหลือรถเกี่ยว
เขาเข้าเขาลงไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ลงไม่ได้
อืมก็เลยต้องมาเกี่ยวเองแล้วก็มา
ไป
ตีเอง
ตีเอง
ครับ สุดยอดเลย นี่คือฟางนะครับฟางที่หลังจากตีข้าวนะกระตังครับกระตังแล้วก็ไม้คีบข้าวนะครับอุปกรณ์ของการทำข้าวนี่รวงรวงที่มันขาดนะครับ โอ้แน่นอนเลยครับเนี่ยนี่ รุ่นนี้มัดเองตีเองได้สบายชาวนารุ่นเก่านะครับนี่
ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
โอ้เอาไว้กินบ่
เอาไว้กิน
เอาไว้กินฝากลูกห้ลานอยู่
โอ
ฝากลูกหลาน
ฝากลูกหลาน
ต่างจังหวัด
แต่ว่าสุรินทร์ก็มีอีกอีกอีกนาหนึ่ง
จ้ามีอยู่
มีนี่เสร็จจากโน้นเรือมาเนี่ย
โอ้นี่ครับ นี่เป็นยีข้าวนี่นี่ยีแบบโบราณนี่ครับ นี่ยีข้าวนะครับนี่ โอ้เราได้เห็นกระบวนการการผลิต แบบฟาดข้าวแบบโบราณนะครับ กระต๊อบก็ไม่ใช่ว่ากระต๊อบแบบโบราณนะครับนี่กระต๊อบโมเดิร์นนะครับดูนะครับ <laughs> ภายในกระต๊อบก็ยังมี ยานพาหนะอย่างหรูด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ ทำทำรุ่นนี้เอาทำเอาความสุขแล้วครับนี่ ถือว่าอยู่ตัวนะครับนี่ทำ มันมีหน้านะก็ทำไปเป็นเครื่องบริหารไปเนาะ
ใช่ มีนาไม่ทำแล้วก็หาว่าเราขี้เกียจ
น่านนะครับนี่ ดูกระต๊อบพื้นที่เอาไว้ว่านี่เป็นบ้านตากอากาศอย่างดีนะครับนี่บ้านตากอากาศอย่างดีเลย นี่มี
แต่ว่าตอนนี้มี น้ำท่วม
โอ
เห็นไห้มรอยน้ำท่วมอ่ะดำๆ
ขอบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้ดูนะคุณลุงบอกว่าน้ำท่วม
ตรงคอประตูอ่ะ ปีก่อน
นี่นี่ครับ ปีที่พายุโนรูหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ขอบขอบน้ำท่วมเลย โอ้เกือบมิดหลังคาเหมือนกัน
ครับ
โอ้
จนบ้านนี้อยู่ไม่ได้ไง
โอ้
แถวถนนมีแต่น้ำ
นี่ก็เป็นต้นไอ้รังนก
แถวนี้เหมือนทะเล
โอ้แถวนี้มันทะเล ปี สองปีที่แล้วนะครับนี่
ครับสองปีที่แล้ว
นี่ก็เป็นต้นสะแบงต้นสะแบงหรือต้นชาติครับนี่
ต้นตะแบงครับ
ต้นต้นสะแบงเนาะ แล้วก็ต้นหลวงไทรนี่เขาเรียกหลวงไทรแต่ชื่อภาษากลางไม่แน่ใจนะครับนี่
ใช่
ต้นไม้โบราณในทุ่งนาตรงนี้แหละโอ้ได้ลานตากข้าวดีมากเลยก็ถือว่า โชคดีนะครับได้มาบันทึกให้ ไอ้ยังก็วัยรุ่นเนาะวัยรุ่นได้เห็นกันนะครับ
ให้คนรุ่นหลังก็เห็น
รุ่นหลังได้เห็นนะครับผม นี่คุณลุงก็มีความขยันในใส่กลางแดดเลย สุดยอดนะครับ ท่าตูมก็ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกล
เกือบเจ็ดสิบโล
วิ่งตรงนี้เส้นรัตนะใช่ไหมครับเส้นโพสี
จ้า
อืมไม่ไกลไม่ไกล
ส้มปล่อยโพสีรัตนะ
อืมคุณป้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับอยู่ที่บ้านกระต่ำนี่ใช่ไหมหรือว่าเป็นนา
ก็อยู่อยู่ด้วยกันเลยอยู่ท่าตูมจ้ะ
อ๋อแต่ว่าเป็นนาที่นี่เป็นนามรดกเนาะ
จ้า
โอ้ สุดยอดสุดยอดมีมาทำที่ตากอากาศไว้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยมาพักผ่อนแล้วนี่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้รีบร้อนอะไร ทำแค่ตัวนี้จะเป็นให้ลูกให้หลานทานนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำไปขายแต่เม็ดข้าวก็สวยด้วยนี่หน้าข้าวสวย นี่เลี้ยงดีหุยเลยข้าวมันแก่ได้ที่
อ่า
ตรงนี้ไม่ต้องหาที่ตากนะฟาดแล้วขึ้นเล้าได้เลย
ฟาดแล้ว
ได้เลย
ใช่เลย
อืมสุดยอดสุดยอด หกไร่ตรงนี้แถวยาวนี่ใช่ไหมครับคุณลุงครับ
จ้า
ผมเห็นอดอกหญ้าโบราณเนี่ยนั่นหญ้าเหลืองแสดงว่านาคุณลุงเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษเหมือนกับว่า
นะ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้พวกเคมีเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูไอ้ไอ้เขาเรียกไอ้อะไรนะดอกอะไรนะดอกหญ้าโบราณที่ผมเป็นเด็กแล้วเห็นนะ
ใช้เลย ดอกดอก
คือภาษาภาษาบ้านนี้เราไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะแต่ว่าที่นี่ที่ที่บ้านเราเรียกหางนกกี้
หางนกกี้ที่สุรินทร์
หางนกกี้แล้วก็ดอก ดอกขจร
โอ
แต่ว่าภาษาไทยดอกขจรนี่เขาเรียกดอกกระดุง
้ ครับโอ้ยผมผมผม นี่เป็นคำสันนิษฐานไอตัวสันนิษฐานจากผมว่าคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรในนานะเพราะว่านั่น
อันนี้ปลอดสารเลย
ปลอดสารแท้
ครับ
เพราะว่าเห็นเห็นไปแล้วมันเหมือนสมัยก่อนเป็นเด็กนอกก็เห็นหญ้าอย่างเงี้ยนะสมัยนี้ไม่มีบ้านผมยังไม่มีเลย โอ้นั่นนะครับนี่นู่นนู่นนู่นไปถ่ายรูปได้เลย ทำเป็น อะไรนะเขาเรียกโฮมสเตย์ <laughs> ยุคเก่าได้นะครับนี่ โอ้มีความสุขกันเนาะทำสองตายาย
ลองลองไปดูดอกหญ้าจะสวยมากเลยถ้าเราถ้าเราโพสโพสแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปดูอยู่เพราะว่าโอ้สายตาก็ดีนะผม
มันมีสอง มันมีสองสีขาวกับเหลือง
ไอ้ขาวเนี่ยเขาเรียกหัวงอก บ้านผมเรียกไอ้
อ๋อ
หญ้าหญ้าหัวงอกกันนะ
อ๋อ
ดอกดอกขจรนึกว่าดอกกระดุม
อืมแต่ว่าดอกเนี่ยผมผมไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ว่ามันสวยมันเป็นแบบโบราณเลยนี่
ใช่
จ้า
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะครับผม
ครับครับได้ได้
จ้าจ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูนาก่อนนะครับนี่สุดยอดนี่เห็นไหมสวยไม่หาไม่ได้แล้วนี่ยาก ครับผมเดินมาตรงนี้โอ้ยตอนเช้าๆมีหมอกน่าจะสวยกว่านี้นะครับ โอ้สวยสวยนะครับนี่ มาเจอ ความงามของทุ่งหญ้า ที่ตำบลขยูงนะครับนี่นี่บ้านผมเหมือนดอกหัวงอกครับสมัยตะกี้ โอ้สวยงามสวยงามนะครับนี่ แล้วก็มีนี่ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าดอกอะไรนี่ชื่อนี้ แต่ตอนเป็นเด็กนี่เห็นนะครับเห็น เห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับนี่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เหลือนะครับที่บ้านผมไม่มีเลย มาเจอที่ ตำบลขยูงนี่แหละครับนี่บ้านกระต่ำ โอ้ สวยงามนะครับ งามด้วยนะครับนี่มันเป็นมันหนานะครับ โอ้ นี่คือเกี่ยวมือนะนะครับ ดอกหญ้าโบราณในทุ่งนานะครับนี่ หญ้าเก่าแก่ครับผม สมัยเห็นแต่เป็นสมัยเด็กหน่อยแบบนี้มาเห็นมองนี้ครับผม มาเห็นตรงนี้นะครับสวยงาม เป็นเป็นไร่เลยนะความสวยงามตรงนี้นะครับ โอ้ หญ้าหัวงอกคนว่า อืม นี่ครับ สวยสวยสวยครับผม โอ้ยหอมด้วยนะครับมีกลิ่นหอมนี่ขนาดช่วงบ่ายนะ
ก็จนกว่าจะแล้วเสร็จแต่จ้ะ
ฟางนี่เอาขายหรือยังไงครับ
ให้คนก็มีวัว
โอ้ให้ให้ไปเลยแบ่งปันเลย
จ้ะ
ถ้าคนเขามาขอก็ให้เขาเอาไปให้วัว
เออครับผมนี่ถามว่าคุณลุงกับคุณป้าจะกลับวันไหนนะครับที่ท่าตูมแต่ว่าบอกว่า ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเก็บงานเก็บข้าวให้เสร็จก่อนนะครับ ก็จะเอามาคนละคันเลยนะครับรถเบิงโอ้ สุดยอดเลย
ไปงานไปงาน ไปงานขาวดำญาติมาก็เลยได้มาคนละคัน
อืม ได้มาคนละคัน
จ้ะ
ก็พอดีขนข้าวกลับไปด้วย
<laughs>
อืม นี่ครับดีข้าวนะครับนี่เราหาชมได้ยากแล้ว รุ่นนี้ก็ยังทำแบบนี้ได้นะครับความอดทนสูง รุ่นใหม่ๆก็ไม่ไหวนะขนาดรถเกี่ยวก็ยัง คนสมัยก่อนเขาจะทำนาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเขาจะไม่หนักวันเดียวเดี๋ยวนี้เขาเกี่ยวแล้วก็โอ้โหทุ่มเท ต้องแบกต้องขนข้าวไปลงสี จ้างอีกครับหลายขั้นตอนนี่นี่นี่คนสมัยเก่านี่เขาจะ นวดข้าวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับฟาดข้าว นี่เป็นวิธีเก่าจริงๆนะครับแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ปัจจุบันนะครับสำหรับ ผู้ที่มีอะไรความรู้เรื่อง ความรู้ความอดทนในเรื่องของการทำนานี่นะครับ สุดยอดนะครับนี่ถือว่านึกว่าจะพ้นปีไปแล้วไม่ได้เห็นการฟาดข้าวปีนี้นะครับนี่ก็มาเห็นที่บ้านกระต่ำนี่แหละครับ พี่น้องทางสุรินทร์นะท่าตูมนะครับผม มาทำนามรดกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดนะครับนู่นนะครับเราไปดูดอกไม้กันมาแล้วก็ขึ้นมานะครับนี่ก็เขาเรียกเป็นตั้งนะถ้าคนมาอย่างเงี้ยเป็นตั้งเป็นตั้งก็ยี คุณป้าก็ยียียีทำด้วยกันเนาะที่มีความสุขได้พูดถึงความสุขเราได้อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน อืมนะครับ
กัดกันบ้าง
อะไรนะฮะ
ทะเลาะกันบ้าง
โอ้ยอันนั้นธรรมชาติครับทุกคู่ ผมว่าเกือบทุกคู่ <laughs> นี่
ท่าตูมเป็นบ้านเกิด
อืม ไม่ธรรมดาสุรินทร์นี่ก็ถือว่าเป็น คนมีแต่คนนาเยอะๆนะ แบบข้าวหอมสุรินทร์เนี่ยพื้นที่เยอะ
จ้ะ ค่ะ
เศรษฐกิจดี
ก็หอมทุ่งกุลาเขา
ดังดังนะครับผมในโรงสีในกรุงเทพเนี่ยผมเคยอยู่ก็หอมสุรินทร์เนี่ยดัง
จ้ะ
ถ้าถ้าขึ้นชื่อแล้วได้ราคาด้วยนะ
จ้ะ
ข้าวสารเนี่ยถ้าเป็นหอมสุรินทร์เนี่ย ปกติเขาจะขายโลสามห้าอะไรเงี้ยนี่สุรินทร์ไปสี่สิบสี่สิบสองเลยเพราะว่าข้าวคุณภาพ นะครับ นี่
ที่สุรินทร์ก็นา ปลอดสาร
อืมดีดีทำทำกับ
ปลอดสาร
ถ้าสองคนน่ะกินไม่หมด เนี่ยแค่หกไร่เนี่ยกินไม่หมด เหลือเฟือนะครับถ้าพูดถึงเราจะกินนะ
จ้ะ ปลอดสารมกด้วย
อืม โอ
นะคะเพ้ราะว่าเขาเขามีหน่วยไอ้นั่นมา
ครับครับโอ้นี่ทำทำความปลอดสาร
รองรับ ปลอดสารห้าปีซ้อน
โอ้สุด โอ้นี่ได้ได้ ไอ ไอสัญลักษณ์อันนั้นด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ข้าวอะนะ พูดถึงว่าบ้านนั้นหมู่บ้านของคุณป้าบ่ได้
เอ่อมันจะมีกลุ่มกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ
อืม
สี่เขา
แต่เราทำไปทำเข้ากลุ่มด้วยไม่ใช่ไหม
จ้ะเข้า
เรา
เราเข้ากลุ่ม
กลุ่ม
เราเราก็เข้าเหมือนกัน
แล้วก็เข้ากลุ่มเกษตรอินทรีย์
อื ม
อาศัยกันและกัน
เอออาศัยกันและกันเนาะอืมครับ แต่ข้าวเม็ดสวยมากครับนี่แล้วก็แห้งแล้วก็ มันมันเต็มเม็ดมากเลยนี่
แห้ง
ค่ะ
เออข้าวงามมากเลยนี่แต่ธรรมชาติเลยรีบ เอาเรียกว่าเม็ดเม็ดรีบๆมันอะไม่ค่อยมีเลยนี่ดูดูฟาดลงเนี่ย มันไม่ไม่กระจายเยอะนะ โอ้นะครับได้เห็น การฟาดข้าวแล้วก็ได้เห็นชาวนารุ่นนี้ที่ยังทำแบบไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ขนาดแดดนะ
เหนื่อยก็พัก
อันนี้นะครับ
เหนื่อยก็พัก
เออเหนื่อยก็พักนะ ผมชอบตรงที่ว่าบ้านตากอากาศนี่นะนี่ ตากชอบผมยังไม่ได้ทำเลยแบบนี้นี่ไม่มีตังค์ทำเยอะ ใช้งบอยู่
ทำไปเรื่อยทำหลายปีอยู่ครับ
ครับผมอันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุงงบประมาณเท่าไหร่
ทีนี้บอกมัน
แสนกว่า
แสนแสนกว่าๆได้คุณคุณป้าตอบแล้ว
ค่อยค่อยค่อยอยู่คือตั้งแต่ถมที่ด้วย
อ๋อมันต้องปรับที่ด้วย
ค่ะ
เฟื่องครับเนี่ยแสนกว่าๆครับขนาดทำเองไหมทำเองไหมครับนี่ หรือว่า
ทำเองบ้างให้ช่างเขามาช่วยบ้าง
โอ้โครงสร้างน่าจะเป็นช่างเนาะ
อะไรที่เราทำไม่ได้ก็ต้อง
ถ้าถ้าถ้าไม่ทำเองก็คงจะไม่ได้หรอกนี่ แสนกว่าๆมีครัวมีห้องนอนมีระเบียงออกมาอีก โอ้ดีดีที่สวยนะครับ
ห้องน้ำด้วยห้องน้ำห้องครัวพร้อมเลย
แล้วก็ริมถนน อืมน้ำน้ำเป็นอะไรครับน้ำบาดาลหรือว่า
น้ำบาดาล
ใช้น้ำบาดาล
โอ้ครับครับ นี่สวยนะครับทำเลดีออกตรงนี้ก็ได้ออกข้างนอกก็ได้นี่ถนนไปศรีสะเกษนี่
จ้ะ
สบายเลยครับนี่นี่การสัญจรก็ดีเลยนี่ เหมาะมากเลยครับสวนไอ้นา
ข้างหน้าเป็นอะไรรามคำแหง
ใช่อ๋ออยู่ตรงรามเลยครับนี่
จ้ะ
อืม
ไปใกล้ราม
อีอีตรงนี้ไปรามไกลไหมครับนี่ไม่ไกลเนาะ
ประมาณสองกิโลนะ
กิโลหนึ่ง อืม
ประมาณนั้นจ้ะ
ครับผม
อย่างมาก
โอ้ ดีใจนะได้มาเห็นแบบแบบวิธีแบบเนี้ยผมชอบชอบนะครับอยากเก็บเรื่องราวเก่าๆไว้ให้ เยาวชนรุ่นหลังได้ได้ เห็นในรูปแบบนี้นะปัจจุบันก็ยัง ยังคงความ ทำนาแบบโบราณไว้อยู่นะครับถึงความอดทนความขยันของ ผู้ที่เคยทำนาในแบบฉบับนี้นะครับผม รูปแบบของการฟาดข้าวการยีข้าวนะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวในวันนี้นะครับที่ บ้านกระต่ำ ตำบลขยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ